การนิรโทษกรรมควรจะไม่มีเงื่อนไขข้อแม้หรือว่าทิ้งใครไว้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับทางการเมืองฆ่าคนตายนิรโทษกรรมตัวเองได้แต่การไปเรียกร้องประชาธิปไตยเพียงแค่พูดคุณกลับยอมรับไม่ได้เลย ผมว่าบ้านเมืองนี้มันมันไม่ยุติธรรม ถ้าให้เฉพาะนะครับในคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง และเว้นหนึ่งหนึ่งสอง ผมเองเห็นว่านี่จะเกิดปัญหาถ้าไม่ให้เนี่ยนะครับบรรดาเยาวชนหนึ่งหนึ่งสองนี้ด้วยก็ไม่ควรที่จะให้ใคร ก็จบเหมือนเดิมทุกครั้งกันไปเพราะการนิรโทษกรรมประชาชนครั้งสุดท้ายเนี่ย คือเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คือผู้ปราบปรามนิรโทษกรรมให้กับตัวเองและก็นิรโทษให้กับประชาชน ในคราวเดียวกันแต่ที่เหลือถัดจากนั้นมาเนี่ยก็เป็นการนิรโทษของคณะยึดอำนาจ ที่นิรโทษกรรมให้กับตัวเองทั้งสิ้นความผิดอะไร ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามต่อจากหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคือการก่อกบฏขึ้นในราชอาณาจักร โทษนี่ประหารชีวิตนะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยสามถึงสิบห้าปี นะครับที่แก้ไขหลังเหตุการณ์หกตุลาคมหนึ่งเก้าเนี่ยประหารชีวิตคุณนิรโทษกรรมให้กับตัวเองได้ทุกครั้ง สามถึงสิบห้าปีคุณไม่เคยคิดจะนิรโทษให้เลยก็เหตุการณ์เนี่ยนะครับรอบในยกหลังตั้งแต่ปีสี่แปดจนกระทั่งบัดนี้ในส่วนประชาชนไม่เคยนิรโทษกรรมเลย สิบเก้ากันยายนสี่เก้า ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด มีนิรโทษกรรมให้กับตัวเอง แต่ประชาชนในครั้งสุดท้ายเมื่อสามสิบสองปีที่แล้ว มันง่ายไหม ของประชาชน ทั้งที่เขาตายเขาเจ็บเขาติดคุกเป็นการแสดงออกทางการเมืองต้องไปติดคุกบ้างก็ไปตายในคุกบ้างออกมาครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาดคณะยึดอำนาจได้ทุกครั้งคุณไม่อือไม่อือเลยแต่คนไปต่อสู้กับคณะยึดอำนาจคุณเป็นห่วงเหลือเกิน ว่าเดี๋ยวก็จะกระทำความผิดอีกคุณไม่กลัวกับคนที่ไปใช้กำลังอาวุธเพื่อล้มประชาธิปไตย แต่คุณกลัวกับคนใช้ปากพูด บ้านเมืองนี้จะอยู่กันแบบนี้ ผมนี่ติดคุกสองรัชกาลเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้ง ในบรรดาแกนนำซีกเนี้ยผมนี่มีคดีมากที่สุดเข้าคุกออกคุกมากที่สุดจึงเห็นเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องกรณีหนึ่งหนึ่งสองผมเคยสอบถามอดีตนายกทักษิณที่เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าไปตรัสวันที่สี่ธันวาปีหนึ่ง ว่านายกมาขอดำเนินคดี คนที่หมิ่นเรา เราก็เตือนนายกไปว่าถ้านายกไปจับคนที่หมิ่นเราคนที่เดือดร้อนคือเรามาวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องพาสังคมและต้องมีจิตใจที่กว้างกว่าเพราะเนี่ยครับคนที่ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ว่าทนายยันเยาวชนเนี่ยนะ โดนกันคนละหลายคดี คนไม่ติดคุกจะไม่เข้าใจคำว่านับต่อ นับพร้อม นับรวมการนับต่อเนี่ยเช่นว่านับต่อทีละสี่ แต่คดีเป็นสิบเป็นยี่สิบเนี่ยจะติดคุก นานกว่าโทษประหารชีวิตโทษประหารชีวิตเนี่ยจากประหารชีวิตมาตลอดมาห้าสิบไปยี่สิบห้าแล้วก็ลดหลั่นตามลำดับแต่นับต่อแบบอานนท์นำพาเนี่ยต้องรับโทษในคดีแรกให้หมดเสียก่อนนะ มีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไปให้กับนักโทษทุกคน ก็ได้เฉพาะคดีแรกนะแล้วจึงจะมาเริ่มต้นนับต่อในคดีที่สองหลายคนเนี่ยนะครับเจอเป็นสิบคดีบางคนยี่สิบคดีสามสิบคดีเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอายุของเยาวชนพวกนี้แม้กระทั่งทนายที่บรรลุนิติภาวะแล้ว อายุที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอจะติดคุกหรอก คือโดยทางปฏิบัติเราไม่เคยเอาผิดรัฐได้นะ จะพูดว่านิรโทษหรือไม่นิรโทษก็ตามการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพในคดีคนเสื้อแดงในเหตุการณ์ปีห้าสามแม้ว่าศาลเนี่ยนะครับได้ชี้สาเหตุของการตายว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่อ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งของสอชแต่ไม่เคยดำเนินคดีกับใครได้สักคนฟ้องดำเนินคดีกับนายกรองนายกที่กำกับดูแลสอชท้ายที่สุดศาลอาญาก็บอกว่าไม่ใช่อำนาจของศาลอาญาอธิบดีศาลอาญามีความเห็นแย้ง บอกว่าเป็นศาลเป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องไปผ่านปปช พอไปถึงปปชปปชก็ไม่ให้ผ่าน เรื่องก็ไม่ไปถึงศาลอย่าไปหาความยุติธรรมมันหาไม่เจอหรอก บางครั้งเราอย่าไปเรียกร้องหาความยุติธรรมกับบางองค์กร ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้แต่เขาไม่เคยมี สิ่งที่น่าห่วงใยที่สุดก็คือว่าวันเวลาของคนรุ่นเราเนี่ย เราต้องรู้เวลาว่าเวลารุ่นเรามันกำลังจะหมดไปแล้ว ผมเมื่อก่อนเข้าวงไหนก็เด็กวงนั้นเดี๋ยวนี้เริ่มจะแก่แก่วงนั้นแล้วจากผู้นำนักศึกษาจนกระทั่งว่าถึงวัยปลายๆในชีวิตอย่างไรบ้านเมืองหนีไม่พ้นจะต้องฝากไว้กับคนรุ่นต่อไป ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคนรุ่นก่อนหรือว่ารุ่นผมหรือว่ารุ่นก่อนผมเนี่ย จะมอบมรดกให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน ไว้ในลักษณะแบบใดลักษณะที่สร้างความเหลื่อมล้ำลักษณะที่ไม่มีความยุติธรรมก็เป็นทางเลือกแต่สำหรับผมผมพูดเสมอตั้งแต่การชุมนุมว่า เราต้องมอบมรดกที่ดีที่สุดเขาจะได้ไม่มาเหนื่อยไม่มาตายไม่มาติดคุกเหมือนกับคนรุ่นเรา แต่ก็ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มีความวาดหวังกันว่าการนิรโทษกรรมนี้เท่ากับเป็นการเริ่มต้นใหม่ ปัญหาว่ากลืนเลือดใคร กลืนเลือดตัวเองหรือกลืนเลือดวีรชนที่เขาไปตายคือผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะผมก็เป็นผู้แทนเก่าที่นั่นเป็นประธานนปชนำทัพการต่อสู้คนเจ็บตายเนี่ยบาดเจ็บ สองพัน ตายเป็นร้อยติดคุกนับไม่ถ้วน จนกระทั่งว่านะครับ เดินมาสุดทางการเข้ามาอย่างตระบัดสัตย์รอบทิศทางเนี่ย ก็ควรจะเหลือความเป็นมนุษย์เอาไว้บ้างคุณควรจะจำที่มาแต่หมายความว่าที่มานั้นมันมีคนตายมันมีคนเจ็บ ก็ตอนแรกก็พูดเหมือนกันหมดตอนหาเสียงมีอะไรต่างกันไหม ระหว่างก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เศรษฐาทวีสินก็บอกว่าแก้อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าแก้คนอื่นก็บอกว่าแก้ พอมาเป็นรัฐบาลกลายเป็นคนละคนขึ้นมาตอนชุมนุมเด็กก็ไป นะครับก็เสนอหน้ากันทั้งนั้นนี่ แต่พอมีเรื่องก็หายวับไปกับตากันหมดดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากให้สามัญสำนึกเนี่ยได้เกิดขึ้นและได้ต่อมที่ทำกันในลักษณะอย่างนี้ได้ทำงานมากยิ่งขึ้น และต้องไม่ลืมว่าเส้นทางเนี่ยนะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ยคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน เพราะการอธิบายแบบไม่รับผิดชอบ ไม่จำประวัติศาสตร์ของตัวเองการตระบัดสัตย์รอบนี้เนี่ยนะครับ มันจบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วแต่อย่างน้อยก็ควรจะไถ่บาปซะบ้าง พี่น้องเราต้องคดีที่จังหวัดมุกดาหารเป็นประชาชนเป็นชาวบ้าน ถ้าวันนั้นไม่เกิดเรื่องสุดซอยเขาก็ไม่ได้ถูกขัง แต่ว่าพอสุดซอยมันก็ล้มคลืนและก็เขาถูกขังและก็ไปตายในเรือนจำ ผมและบรรดาเพื่อนๆก็ไปเผาศพเขา เห็นแววตาคนในครอบครัวเห็นภรรยาเจ็บปวดสิ้นหวังผมนี่เจ็บปวดมากกว่า วันนั้นถ้าเขารัฐรัฐบาลเชื่อผมเนี่ยเอาเฉพาะประชาชนก่อน เขาจะไม่ตายและหลายครอบครัวนะคนติดคุกเนี่ย ครอบครัวพินาศย่อยยับหมดนะหนึ่งเขาจนอยู่แล้วไม่มีปัญญาเลี้ยงชีพบ้านแตกสาแหรกขาดจากการไปต่อสู้ทางการเมืองหลากหลายชีวิตไม่สามารถยืนอย่างแข็งแรงได้ มีน้อยรายที่เป็นประชาชน ที่ยืนได้ ส่วนใหญ่พังพินาศย่อยยับหมดและกลับมาไม่ได้แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างย่อยยับกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ฆ่าคนตายนิรโทษกรรมตัวเองได้แต่การไปเรียกร้องประชาธิปไตยเพียงแค่พูด คุณกลับยอมรับไม่ได้เลย ผมว่าบ้านเมืองนี้มันมันไม่ยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่า แต่ละฝ่ายจะคิดได้ ยอมรับกันได้ ผมก็เชื่อหลักการไม่มีใครได้อะไรไปทั้งหมด แต่ว่าไม่ควรให้ใครเสียอะไรกันไปทั้งหมด มันควรจะมีจุดพอดี และการนิรโทษกรรมมันควรจะเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหลังจากนี้ เราจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดประชาธิปไตยอย่างไรต้องเห็นต่าง ความสวยงามที่สุดของประชาธิปไตยต้องมีความแตกต่างให้มากที่สุดถ้าเหมือนกันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ประโยชน์อันเดียวที่มีคนพูดกันนะว่ามีนิรโทษกรรมแล้วเขาบอกจะทำให้ช่องว่างระหว่างคนรุ่นใหม่กับสถาบันกษัตริย์เนี่ยลดน้อยลงคุณเชื่อไหมล่ะ
จริงแล้วเราอาจจะไม่ชินกับพรบนิรโทษกรรมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเรามีนิรโทษกรรมมาทั้งหมด ยี่สิบสาม ฉบับแล้ว ซึ่งมันมีมานานแล้ว